ไหนในนี้มีอะไรบ้างวะ
ร้านค้า
อะไรอ่ะ70เพชรดูนักล่าอะไรนักปล้นปล้นคืออะไรอ่ะ
เนี่ย
ฮะ
มึงดูอะไรนี่ดิมึงเห็นมันกระดานบอร์ดอ่ะมันเอาชีวิตรอดกันยังไง15,000
ดูแล้วว่า
วันว่ามันเล่นเหี้ยกันขนาดนั้น
เอ้ย มึงเล่นอะไรกันขนาดนั้นน่ะ <laughs> มันมีอะไรวะในเกมมันต้องมีอะไรแน่เลยคนเล่นอะไรไปดิ
ทำไมมันทำน้ำเหี้ยอะไรกันอ่ะ
เอ้ยมันอาจจะมีอะไรก็ได้นะเว้ยอาจจะมีอะไรก็ได้ข้างในนั้นเอาชีวิตรอด
ฮะเป็นหมื่นเลย มันแค่ 90มันแค่99 วันไหนพวกเหี้ยนั่นเล่นเป็นหมื่นเลยมันหมายความว่าไงวะ
เอ้ยมึงเล่นอะไรขนาดนั้นเนอะ
อันนี้ตัวอะไรฟ็อกซี่อ่ะ
ฟ็อกซี่หน้าตาเป็นกันเหรอวะ
ตำแหน่งเด็ก ที่หายไป เด็กไดโนเสาร์ว้าว
เด็กๆแม่งเรียกซะง่ายเด็กไดโนเสาร์
เด็กไดโนเสาร์เด็กกระสอบเก่ามีขวานด้วย
เอ้ยวิ่งได้ในเกมวิ่งนี้วิ่งได้
เอาวิ่งได้นี่กดชิปนี่
เออก็
ไม่ให้เราทำอะไรอ่ะ
แล้วเก็บ ยังไงวะ
เก็บไงอ่ะเก็บก็ต้องกดใส่กระสอบป่ะ
เอากด F กด F ถือกด F
แล้วทำไมกูตัดไม้นานจังอ่ะ
อ่ะ100%แล้วไงต่อ ไฟมาถึง 100% แมปจะใหญ่แมปใหญ่ขึ้นแล้ว ฮะหมายความว่าไง
อันนี้คือกูทำอะไรอันนี้คืออะไร
สร้าง item
เดี๋ยวกูลองยกไม้ขึ้นมาหั่นอ๋อหั่นจริงด้วย
เฮ้ย
สร้างไอเทม
ตกใจ แล้วสร้างอะไรอ่ะอ๋อเตียง
มีเตียงมีฟาร์ม
แผนที่
มานั่งหัตถกรรม เอาแล้วไง
อันนี้ยังเช้าอยู่ปะ
อันนี้ยังเช้าอยู่น่าจะไม่มีอะไรวะ
โอ้ไอความหิวมันใช้การวิ่งไอ้นาย stamina
อ๋อ
เฮ้ย
อันนี้คือมันให้เราทำอะไร
โอ้ เราต้องออกสำรวจข้างนอกสำรวจเว้ยนายเพื่อเปิด map ก็คือเดินทะลุหมอกไปเลยหมอกจะหายไปอ่ะ
อันนี้ อันนี้เราไม่สร้างอะไรก่อนเหรอ
ก็นี่ไงกูจะเอาไม้มานี่ไงตัดไม้อยู่เดี๋ยวกูสร้างแผนที่แป๊บ
ตกใจกูตกใจเสียงอะไรไม่รู้
สร้างแผนที่แล้ววางไหนดีวะ
ทำไมกระต่ายหน้าตาแม่งโกรธจังวะ
นักโกดเฮ้ยนี่ไงแผนที่เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนายแผนที่บอกเพชรด้วยระหว่างนี้มันเราทำอะไรอ่ะ กลางคืนกำลังมีปัญหา เฮ้ยไอ้นาย
ทำไมอ่ะ
เอาชีวิตรอดไงวะมันบอกเมื่อกี้เนี้ยคือสีม่วงอ่ะเมื่อกี้เล่นไงอ่ะ
กูไม่รู้ กูก็ไม่เล่นเหมือนมึงเนี่ย
ตัดไม้ก่อน เฮ้ยมืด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 
เหี้ยมืดแล้วทำไง
เข้าแคมป์ปะ
ก็แคมป์ก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกูวิ่งเข้าไฟกูวิ่งเข้ากองไฟแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
กูวิ่งเข้ากองไฟแล้วเหี้ยขยับเฮ้ยเฮ้ยหลังหลังเลยตัวเหี้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวว่ะ
เฮ้ย หวัดดีตัวอะไรนี่ตัวอะไรต้องอย่าให้ไฟดับปะ
เออกูว่า เอาเนื้อไหม
เอาไปมันดับเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ยมันน่ากลัวจังอะดูหน้ามันดิแล้วตะปูไอ้ตะปูหาจากไหนอ่ะเฮ้ยมันอะไรมันทำอะไรอ่ะเฮ้ยมันวิ่ง
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วอ๋อมันวิ่งไล่กูเหรอเมื่อกี้กูวิ่งออกไปที่มืดอ่ะ
เราโอ้ยออกไม่ได้ออกเอามืดเลยออกโคตรมืดเลย
ออกแล้วมืดเลยว่ะ เอาเช้าแล้วเช้าแล้วโอเค
เอาเช้าแล้วโอเคโอเคเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเท้ากระต่าย ก็คือล่ากระต่ายมีโอกาสได้เท้ากระต่ายเหรอ
ก็คือลากเอาเท้ากระต่ายมาขายป่ะแลกกับมัน ไหนอ่ะ
อืมเจอแต่เนื้อไอ้เหี้ย
ไหนเท้าอ่ะ
มีหมาป่าด้วยอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยนะนั่นเหี้ยนะ ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน
เอาเป็นขวานดีกว่าเนาะ ขวานดีโอเคกูอัปเกรดละนี่
เฮ้ย
ได้จากต้นไม้ได้เร็วขึ้นป่ะเอาเท้ากระต่ายมาให้อ่ะ
ทำไงอ่ะ กูไม่มีอ่ะ
เฮ้ยเออตัดทีเดียวตัดสามทีตะหลุดเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยกูเห็นต้นไม้ไม่หายแล้วนะเฮ้ยเราเอ้ยอะไรอ่ะ มันเกลียดแสงไฟทั้งหมดไฟฉายเอ้ยอ๋อ เฮ้ยนาย
เอาไม่เก็บไปฉายด้วยเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังวิ่งไปเอากำลังวิ่งไปเอากำลังวิ่งไปเอา
มึงเอาไฟฉายมาปะ มันเกลียดทุกอย่างเป็นแสงอุ้ยเฮ้ยเกมนี้แม่งน่าเล่นอยู่นะ
เกมนี้ดีอยู่นะ นั่นอะไรวะ
เอ อเรามาทำคลิปนี้ตั้งแต่แรกวะ
เออ
เราทำอะไรกันอยู่วะ
เออนั่นดิ
เรามัวไปเล่นอะไรอยู่เรามัวไปเล่นไอ้เกียริปโป้กันทำไมแล้วมาทำคลิปนี้วะ
ไฟฉายมึงมาแล้วไฟฉายมึงมาแล้ว
มืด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 
ถ้าไฟฉายมันเปิดไงอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อคลิกเน็ตถือบนมือแล้วคลิกซ้าย
มีแบตด้วยมีแบตด้วยมีแบตด้วยแล้วว่าแบตหมดขวาล่างไอ้ซ้ายมือเห็นปะซ้ายมือ
เฮ้ย ใช่เหรอ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
ข้าม ที่ไหนสักแห่งในป่าลึกมันกินหมี
มันแดกหมี อะไรที่ไหนในป่าแล้วมันทำไมอ่ะเอามันทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะมันทำไม
เออแล้วมันทำไม แล้วมันทำไมอะไร
กูได้ถุงดีมาเนี่ย
อะไรคือถุงดี
300ที่อะไร
เนี่ยเอาแล้วกูได้แผ่นโลหะมาด้วย
เฮ้ยโอ้ยมันให้อู้ย่อยเลยย่อยเลยย่อยเลย
มันย่อยได้เหรอ
ย่อยได้เหล็กอ่ะ ได้น็อตอ่ะ
เป็นน็อตห้าโอ้ยเป็นน็อตห้าอันว่ะ
เฮ้ยทำได้แล้วไอ้นายที่ปัดไอ้นี่ไงเอาไหม
เอาดิ
ที่ สร้างเลย
อันนี้ย่างเนื้อไว้ก่อน
เอาไปนี่
อันนี้ละ
นี่อีก30
หน้าหน้าปัดดวงอาทิตย์คืออะไรอ่ะไอ้นี่เปล่า
บอกเวลานี่ไง อีก30 วิเอออีก30วิ
เวลาป่ะนาฬิ
ทันอยู่ป่ะทันอยู่ป่ะ
ทำอะไรอะ
ลากกระต่าย
ทันอยู่มั้งฉันนี่ไง
เนี่ยมึงดู
กึ๊บ
เอาเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันยิงกูนัดเดียวเลือด
อ๋อนี่เออเน็ตนี่
เออเก็บเออเก็บระเบียบเดี๋ยวนี้ไม่เกะกะพื้นที่หายเลย
ระเบียบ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  เย้ไม้อยู่ข้างล่างเนื้ออยู่ข้างบน
เฮ้ยมันมืดขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
อะไรกัน
เอ้ยกูว่าต้องหาเด็กนี่ว่ะใช่ไหมจำเป็นใช่ไหม
เออว่ะ
เฮ้ยไม่แน่ไอ้นายถ้าเราหามันอ่ะมันอาจจะช่วยเราก็ได้ทำฟาร์มของอ่ะ
ว่ามันแค่เป็น NPC อ่ะ
เออมันอาจจะช่วยเราฟาร์มของมันก็แลกของได้ดีขึ้นก็ได้นะ
อาจจะมีคนมารับอ่ะดูจากสภาพแล้วอ่ะ
แล้วพวกกูอ่ะ <laughs> แล้วพวกกูอ่ะ
กูก็ไม่รู้ว่ะอ้าวเฉย
เอ้าเข้าแคมป์ไฟไปเลยไอ้เหี้ยกูว่าต้องออกไปตามหาเด็กว่ะ
เฮ้ยหิวข้าว เออเช้านี้ไหมตอนนี้เราของเราก็พอมีอยู่นะ
เออ ระหว่างทางก็อัปเกรดกระเป๋าไงได้ไหมอัปเกรดได้ปะ
ไม่รู้อะอัปเกรดได้นะเมื่อกี้กูเพิ่งอัปเกรดมา
อัปเกรดที่ไหน
เออกูไปเจอในกล่องอะมันมีหีบสมบัติให้อ่ะ
ตรงนั้นเหรอเฮ้ยเรามีไฟฉายไปกันไหม
ไปเหรอเอาเลยเหรอ
ก็เรามีไฟฉาย
มันอยู่ไหนอะ
ไม่เห็นนะ
แล้วต้องไปทางไหนอะ
ข้างหลังนี่ไงกล่องเนี่ยมันมีกล่องรอยแสงเนี่ย
เอาเอา เอาไปปะไปดิไปดิ
เออเช้าแล้วโอเคเช้าแล้ว
เอาโอเคช้าแล้วไปเลย
อ้าวมึงไปไหนอ่ะ
ก็ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ก็มีกล่องนี่ ตรงริมแม่น้ำอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะเหรอ
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ยจัดดิกล่องอะ
อุ้ยอะไรอ่ะผ้าพันแผล
แบนเดดเหรอสวยดิ
เข้าบ้านดีข้อมูล
ข้อมูลอะไร
บางสิ่งบางอย่างชั่วร้ายที่กำลังมาใกล้แคมป์ไฟตั้งแคมป์ของคุณมาถึงในคืนนี้ฮะในคืนนี้เหมือนมีบางอย่างจะมาดับไฟเราป่ะ
ไม่รู้อ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะ มันเปิดอ้าวมันเปิดได้สองคนเลยนี่
เอามันแยกมันเห็นแยกกันเหรอ
มันคนละอันเหรอเออ
อ้าวเฮ้ยพาไปเอากระเป๋าเอาเกตดิ
เอากูได้ขวานไอ้เน็ตเอาขวานไป
เอ้า ไอ้แย่แล้ว ไหนมึงอยู่ไหน
ไอ้เน็ต
เอามา
อยู่ที่เดิมอะ
ไอ้กูเอาเกลียดไอ้เหี้ยกูลังไปเฮ้ยเบอร์รี่อะไรเบอร์รี่ม่วงผลปีศาจ
ปีศาจเหี้ยเลย
กูว่าคืนนี้ต้องเตรียมไม้ เฮ้ยเราไม่ได้ไปหาเด็กเลยเดี๋ยวต้องรออีกคืนหน้าเลยวะต้องคืนหน้าเลยแหละ
กูมีถ่านอยู่เน็ตกูมีถ่านอยู่
มีถ่านด้วยเหรอ
เออกูได้ถ่านมาเมื่อกี้
What the fuck 22 วิไอ้ตับไม้รอบที่ทันไหมวะอะไรอ่ะ ถูกโจมตีคืนนี้ไอ้นายคืนนี้ได้ถูกโจมตี
ใช่เหรอ
เออเนี่ยบอกคืนนี้ได้ถูกโจมตี
มีเลดเหรอเออคืนนี้มีเลด
ไอ้คือเฮียอะไรบิเลตด้วยเออพอก่อนเดี๋ยวไม้หมด
กูว่า กลุ่มลึกลับกำลังฮะกลุ่มลึกลับหมายความว่าไงอ่ะ
เฮ้ย แล้วมันไม่โดนกวางกินได้ไงอ่ะ
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะมันคือมนุษย์กวางเหรอ
มันคือคนใส่กวาง
อันนี้ถือขวานเลย ถือขวานเลย
มาดิพวกกูแม่งโหแล้วนะมาดิ ทางไหนวะหลังโน่นโอ้ยเหี้ยตกใจกวางเฮ้ยกวางมา อ้าวเข้ามาได้สิเฮ้ยฆ่ามัน
อืม
เออไอ้นาย
แอ
ไอ้นายหลังมึง
แอไอสัตว์โอ้
อ๋อเลือดมันเห็นแยกเลือดมันเห็นแยกเลือดแยกมันไม่ได้รวมกันเลือดมันแยกเลือดมันแยก เฮ้ยจะตายแล้วมึง อุ้ยกูใช้ผ้าพันแผล โอเค อุ้ยตีแรงอ่ะตีแรงอ่ะตีแรงอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตาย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 ผู้สุดท้ายเฮ้ยอัญมณี
กระสุนไรเฟิล กระสุนไรเฟิลเฮ้ยศพเผาได้นะเอาศพไปเผาผู้ศรัทธาไอ้ไม่มีอะไรอ่ะ
ตัวไปเผา นี่คืออะไรอ่ะอัญมณี
ทำ อะไรได้อ่ะ
เออ
ไฟถึง 100% แบบใหญ่ขึ้นอ๋อ
มัน
ยิ่งเราใส่ไฟถึง 100% มันยิ่งใหญ่ขึ้นเหรอแมป
ทำไมถึงมีกระสุนไรเฟิลสองแบบเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเน็ตพ่อค้าพ่อค้าพ่อค้า
ขาก็ตายขาเลย
หนังหมาป่าหนังหมาป่าเน็ตเอาหนังหมาป่าไป
ของกูเป็นขา
เอาเหรอ
เออ
ของกูเป็นหนังอ่ะ
ใส่ไงวะ อ๋อโอ้ยเลือกได้ หวานดี กระสุน ก็ขวานอันเดิมนี่หว่า นายไอ้ชิบหายแล้วแคมป์ไอ้นายไม้ชื้นไม้ชื้น
ไม่ชื้นเหรอ
ไม่ได้ไม้เปียกเกินเราทำไงอะ
ไม่ต้องรอป่ะ
มีอะไร
มีฐาน
เฮ้ยไปเร็วเร็ว
เฮ้ยเน็ตนี่คืออะไรตอนนี้มีเหมืองด้วย
มืดแล้ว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 
ถือไฟฉายถือไฟฉายถือไฟฉาย
เฮ้ยมันมาหลังกู เอาเสียง ไอ้เสียงโง่อะ
แอร์ไอสัตว์
โอ้วิ่งไม่เร็วนี่ว่ะ วิ่งไม่เร็ว
น่าจะไม่ใช่คืนแรกว่ะ
นี่คือที่ห้าแล้วอะไรอะ
มึงแอร์ไปดิ เน็ตขอลองอะไรก่อนนะ
อะไรวะ มาไปอะไรเจี๊ย ยิงไม่โดนด้วยซ้ำ
เอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้ไงใช่ป่ะถ้าหมาป่าอัลฟาป่ะ
ไอ้เน็ตตรงนี้ หมาป่าอะไรทำไมมีปลอกคอด้วย
กูว่าน่าจะเป็นอัลฟา
เฮ้ย
ไหวไหมนะเฮ้ยนายอย่าตายมึงอย่าตายนะหนีหนีนายอย่าตาย
เฮ้ยตาย
โอ้ย
มันชุบได้ปะ
มึงตายเลย เดี๋ยวตรงนี้มีกรงด้วยคืออะไรอ่ะเป็นนึงกูกำลังฆ่าหมาก่อน ได้ไหม
อย่าบอกนะว่าต้องใช้แบนเนจ
อีได้ป่ะได้ป่ะดูแป๊บนึง ไม่ก็ต้องมีเครื่องมือแพทย์
เฮียต้องมีบันเนตว่ะ
นี่เราไงอะ แต่มันยังเป็นชุดได้อยู่นะ อ๋อตรงนี้ต้องฆ่ากูตายแล้วเริ่มใหม่ <laughs> โอเค ตัดรอบนี้ให้หมดก่อนเลยแล้วค่อยเปิดไฟให้มันแมปมันใหญ่ขึ้นอ๋อกูรู้แล้วถ้ายิ่งจะเปิดไฟไว้ในแมปจะยิ่งใหญ่ขึ้น
ก็ตายกูล่าหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมันลาหมดโลกเลยเฮ้ยมืด มืดตายมืดตายมืดตายจุดไฟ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 มืดมืดมืด
ไฟไงวะ
เอาไม้ละใส่โอเคไอ้เหี้ยมืดตายนี่หว่า มันมืดได้ได้มันมืดได้เหี้ยโดนหลอกโดนหลอก
ใช่เหรอ
แคมไฟยิ่งเยอะยิ่งขยายใหญ่แมปนี่ป่ะไฟยิ่งหมดน้อยลงเนี่ย รู้สึกหมดน้อยลงขึ้นนะ
ใช่หมดน้อยนะแต่แบบมันเติมยากมากเลยอะ
เฮ้ยงั้นก็ดีดิงั้นได้ย่อยไม้ได้
ดีอ่ะ
ก็นี่ไงย่อยไม้ได้ไงได้ใช้ทรัพยากรทำอย่างอื่นด้วย
แล้ว เราทำอะไรดีอ่ะตอนไม่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ร
มีไม้เยอะอยู่นะ
อมันมืดเช้ารอมันเช้า เฮ้ย
อันนี้นี่กู
นี่ไงคนขายข้าวก็ตายไปแล้ว เอาขวาดีวะเฮ้ยมีงานเป็นหนังปะไม่ได้ดิไม่ได้นี่หว่าเราเดียวเฮ้ยหนังมาป่ะนายล่าหมาเราเปิดแบบกว้างขึ้นแล้วว่าล่าหมาได้ เฮ้ยแมปเปลี่ยนนี่ว่าเฮ้ยแมปเปลี่ยนนาย
เทรดก่อนก็ได้พี่เทรดก่อนก็ได้ผมคุณ
หมา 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 กูเอาหนังมาป่านี่ดีกว่าไปครับเอาเก็บกระเป๋าเลยมึงล่าหมาเลยก็ได้นะ
ไอ้เน็ตมีกล่อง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 
เออเปิดไปเลยกูแต่กูล่าหมาก่อน เอาหนังตรงนี้ก่อน
ไอ้เหี้ยในตรงนี้ของเพียบเลย
อุ้ย เฮ้ยมีหอกด้วยนาย
ตรงนี้โอ้โหแผ่นเหล็ก
เอา
ไอ้เน็ตแผ่นเหล็กเต็มเลยเว้ย
กูเลือกซื้อของอยู่เอาของหายเอากูเสียหนังฟรีเอา มึงเอากุ้ยทำอะไร
ไม่รู้มันทำอะไรได้ก็อีกเอาไปทานแทนทำไอ้นั่นไม้ป่ะ
เผา
อะ
เอาไว้เผา
เนี่ยเน็ตมากูฆ่ามันหมดแล้ว <laughs> มาเก็บศพหมาป่าไปดิไม่รู้มันทำอะไรได้อะ
กูเปิดก่อน
เออ
กูเปิดอย่างนานเลยจะมืดได้ด้วย น้ำมัน
ก็คือกำลังจะมา
กลับเร็วๆกลับให้ว่องให้ว่องให้ไวเร็วเข้า เอากูเจอไอ้นี่นายกงอ๋อนี่ไงยี่กง กูเจอกงหมาแล้วไหนๆเราลองฆ่าก็เปิดกงเว้ยฆ่ามาเปิดกง อุ้ยแรงแรงแรงอุ้ยแรงแรง
อุ้ย แรงแรงหอกแรงมาก
เมื่อกี้ดีเอ้ยผู้นี้ป้าเป็นเอาหมาป้าฟ้าไหมเป็นไปได้ไหม
ไม่น่าใช่น่าจะเป็นตัวที่อยู่หน้า
ไม่ใช่
นั่นตัวอะไร
อีกสองตัวอยู่ไหนอะ
เนี่ยเน็ตเนี่ย
ไหน
นี่ป่ะเอาไม่ใช่ต้องมี ปลอกคอป่ะ
มึงได้ยินเสียงอะไรไหม ต้องมีตัวบักคอตัวบักคอ
ตรงนี้ของเต็มเลย
มึงได้ยินเสียงอะไรไหม
เออได้คืออะไรอ่ะ
นี่ได้ยินเสียงหัวร้องไห้
ในนี้เหรอ
ในนี้ในนี้
มันอยู่ในนี้เน็ตมันอยู่ในนี้
มืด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 
เฮ้ยกูจะตายกูหิว
โอ้ไม่ได้เก็บอาหารเย้แผ่นได้ป่ะเดี๋ยวเราชุบเอามึงไปโอ้โหมึงตาย
เอ้ากูตาย เอามีผ้าไหนมีผ้าไหนอยู่
เดี๋ยวกูกลับไปด้วยกลับไปก่อนมึงกลับไปก่อน
อันนี้ผ้าไหนกูหล่น
ไม่อยู่ในตัวกูในตัวกูในตัวกูมีเดี๋ยวค่อยกลับมาทีหลังก็ได้เชี่ยมืดแล้วช่วยได้ไหม
ของหล่นนะ หิวตายห่าโอ้โหแล้ว
นี่ไงชุบแล้วอ๋อ
โอเคเฮ้ยโอ้โหของในกระเป๋าหล่นด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเอาที่หลังเอารอตัวนี้ก่อนกูมีอาหารอะไรนาย แล้วหมาที่เหลืออยู่ไหนเนี่ยกูอยากฆ่ามาให้มันเปิดกรงเร็วๆ
กูโดน300
ไอ้หมาที่เหลือไปไหนวะ
อยู่กูหนาหน้าตัวนึง
เรามีเหล็กเยอะมาก
เอาละเน็ตกูได้แล้ว
มันครับอะไรมา
ยิงพอร์ต
นี่เดี๋ยวเค้กใส่ได้ไหม ไม่ได้ด้วยเค้กใส่ได้
นี่ไง ทำอาหารเลยอันนี้กินคนละอัน ไม่เห็นเพิ่มเลย
ไอ้ยังมีใส่เอสไนเนาะ
อ๋อ
ไม่ต้อง
กูกดผิดกูต้อง
อ๋อ อยู่ในตัวอยู่ในตัวอยู่ในตัว
อ๋อ มีตัวอยู่ในตัว
โอ้ยเต็มเลย
โอ้
เก็บไว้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 ในตัวอันหนึ่ง
เสียงกินอ้าวอ้าวคว่ำเลย
เก็บไว้ตัวหนึ่ง
เสียงกินโคตรทุเรศอ่ะ เราล่อให้มันเดินไปเหยียบมาสี่ทิศอ่ะแล้วก็โดน
โอ้ กูกะแล้ว
ใช่
แล้วทางสายโลฟ้ากูกะได้แล้วจริงด้วย สายโลฟ้าคำเลยกันนะกูคำแล้ว โอ้ย
อ้าว
ไอ้เชี่ย กูวางแล้วสายโลฟ้ากูวางไว้เลยไอ้เหี้ย
กูจะโดนก็แบบหนีหน่อย
60
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ย เฮ้ย
มีหน้าไม้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเหี้ยเหี้ยเหี้ยแล้ว
ชิบหายแล้วมันถือหน้าไม้ด้วยว่ะ
แย่แย่แย่อะไรนะแย่แล้วเว้ยเราแย่แล้วเว้ย อ๋อน่าลอยลอยมาวะ อู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวโดนกับดักดิ
โอ้ยตกใจจอบานบู
เดี๋ยวรอดมารอดมา
เหยียบดิมันไม่เหยียบอ่ะ มันไม่เหยียบอ่ะมันเดินหลบอ่ะ
อ้าวมึง
เมื่อกี้กูได้ตัวไอรอนมึงไว้ด้วยเนาะระเบิด
เฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวเหรอกูตีตายหมดไอ้เหี้ย
โอ้ใส่คอมาเวลาเราเวลาอยู่99วันเพื่อตามหาไอ้นี่เว้ยนายเฮ้ยนายพื้นที่เยอะขึ้นเห็นป่ะในวงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ว่าโอ้โหเดี๋ยวดูของให้กูได้ไปดิ
โอ้โหเหี้ยของโคตรเยอะเลย
จริง
ลองค้าดีๆอ่ะครับแล้ว เอาไว้ เนี่ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
Processor เชื้อเพลิงชีวภาพ
ที่ผลิตถ่านปะ <coughs> เออที่ผลิตถ่าน
บล็อกซีด
อ่ะปุ๋ย
มาดูดิ ขี้ไอ้นั่นมันขี้
เดี๋ยวว่าหมายความว่าไงอ่ะ
มึงไม่ทำอะไรอ่ะมึงลองใส่แปลงดิ
ไม่ใช่ปุ๋ยนี่มันเป็นไม้วัวไม้ไปย่อยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเอาถ่านไปอ่ะ ไม่ได้แล้วเนื้อ ได้
เนื้อได้
ตัวนี้ WA อยู่นะ
อ๋อ เอาทำเป็นไฟ เอาทำเป็นไฟหมดเลยเว้ยกินแล้วประโยชน์ปะเฮ้ยใจกูเจอหมี มาบูสปีดอ่ะ
พี่เป้ได้อะไรมาพี่เมื่อกี้
โว้ยเชี่ยวหมียังถึก มันทำไมขอหนังเลยดิไอหมีแกสลี่
โอเคพี่
ไอวีแบแบวีแบแบ โอ้ยบทกระสุนไม่ตังโอ้ยเนื้ออย่างเยอะแต่กูไม่ได้หนังเลยเหี้ย กูเจอหมีแล้ว
ให้มึงตลกกับกูแล้วอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมีไม่กระโดดหลบกระสุนกูไอ้เหี้ยไม่จุก
ไอสัตว์กูฆ่า
มันจุก
ไอ้นั่นนี่ชุดหนัง
เราไปคิด เรามีแล้วไอ้นายกระเป๋าเอาใช้เร็วกูมีแล้วใช้เร็ว
ไหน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 
เอ้ามึงเห็นไหมเหมือนกันเหรอ ยิงแม่งดิ ลงแม่งเลย ไอ้มันหลบกระสุนไอ้เหี้ยหมีแม่งจุก
ยิงเอา
โอ้โห
มันจีดเลยมีอ้าวนี่ไงเน็ตมึงบอกว่ากูดวงอะไรดวงกูไม่ดีอ่ะ
ได้หนังหมีเลย
แล้วนี่คืออะไรแล้วนี่คืออะไร
เนื้อหมีเอ้ยโอ้โหไมโครเวฟ
ไอ้ไมโครเวฟ
ให้ไวให้ไว ให้ไวให้ว่องให้ไวชื่อทันไหมว่าเฮ้ยบ้านเพชรปราสาทเพชรคืออะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ปราสาทเพชร
ตรงนี้เราไม่เคยเห็นเลย
กูรีบวิ่งแล้วนะตรงนี้มีพริกนะหลังปราสาทมีพริกอยู่กินพริกนะ ฐานทัพของผู้ก่อโอ้
อ่านพระของผู้ก่อการร้าย
ที่เกิดงี้เลยนะ แล้วไม่มียาด้วยนาย
แต่จริงนะเดียวตายนะ
อ๋อพวกนี้ตายง่ายพวกนี้ตายง่ายโอเคพวกนี้ตายง่าย แต่ไม่มียาให้ยากูหน่อยดิ ขี้งกจังไง ขอกระสุนบ้างกระสุนกูไม่มีเลยโอ้ยระวัง อู้เจ็บเจ็บเจ็บ ตายแล้วตายแล้ว เชี่ยแม่ง เชี่ยนี่ อ๋อ ประตูเปิดอ๋อมันเว็บเหรอผ่านไปเหรอผ่านด่านไปเรื่อยๆเหรอ
แต่วะ
แต่กูจะตายแล้วไอ้นาย กูจะตายโอ้ยเหี้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยปืน
เฉยเฉย
ไม่ยิงทีนัดอะ
ลงล่างลงล่างลงล่างเฮ้ยเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยยิงไม่โดนโอเค โอ้ยเพิ่มมาเพิ่ม กูยิงตัวไกลให้กูยิงตัวไกลไป เอาเจตายตัวไกลตายแล้ว ตายกูจะตายกูจะตายกูจะตายเฮ้ยกูจะตาย ไอตัวมือยาใช่ปะไอตัวมือยาใช่ไหม
ไม่มี
ไอ้เชี่ยโอ้ กูห้ามตายเอามาดิกระสุนปืนพวกกู เชี่ยกูจะตายแล้วอ่ะ
เน็ตกระสุนปืนพกเต็มเลยอ่ะ
โอ้กูตาย
ปืน
ชีวิตเกิดใหม่เสียกี่ Robux อ่ะโอ้โห4-5 Robux นายลากกูทีลากกูไปเรื่อยลากกูไปด้วยลากกูไปด้วยเผื่อเจอผ้าพันแผล
เฮ้ย ตัดบนนั้นมีบอสป่ะน่ะ
เฮ้ยงั้นรอก่อนไหมเผื่อพี่ผ้าพันแผลข้างบนอ่ะไม่เอากูไม่เอากูไปด้วยให้กูเห็นด้วยดิแต่กล้องไม่เห็นได้ไอ้เหี้ย
ไม่ค่อย
มึงจะตายยังอ่ะ
ไกลแล้ว
ตายโอ้23 วันนี่เหี้ย